สวัสดียามเช้าค่ะพี่ๆนะคะ วันนี้เจอกับเขยสุพรรณ Channel เหมือนเดิมนะคะ มีไม้มาแบ่งปันนิดหน่อยเนาะต้นไหนเริ่มโตก็เริ่มทยอยเอามาแบ่งให้นะคะ อย่างชุดนี้นะคะน้องให้ดูต้นแม่ไปหลายรอบแล้ว ต้นนี้เป็นปิ่นปทุม แต่ว่าของน้องจะเป็นแบบใบยาวนะคะ นี่เลยเห็นปะ มันจะเป็นแบบใบยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ป้ายสวยด้วย ที่สำคัญต้นเล็กนะ หมายว่าต้นแม่เนี่ยก็คือมันก็จะมีป้ายเยอะบ้างน้อยบ้างนะคะคละเคล้ากันไปนะแต่ละใบอันนี้เริ่มทิ้งใบแล้วเนี่ยเริ่มแน่นแล้วก็เริ่มอากาศร้อน แต่ก็ไม่ได้ว่าร้อนขนาดนั้นนะตู้เนี้ยอันนี้เป็นตู้ ผู้แข็งแกร่งเลยนะเนี่ย ใช่ไหม เนาะ พี่ๆท่านใดที่เพิ่งเปิดมาเจอเขยสุพรรณ Channel เป็นครั้งแรกนะคะแล้วถ้ายังไม่ได้กดติดตามเนาะฝากกดติดตามไปด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะแล้วก็จะได้มีโอกาสเข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนใครนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ดูคลิปแล้วอยากจะสนใจสั่งซื้อบอนสี ก็จดชื่อแล้วโทรสั่งซื้อได้เลยค่ะพี่ๆนะไม่ต้องยุ่งยากนะคะจดชื่อโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะที่เบอร์098ค่ะ2650905เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้หรือจะสแกน QR code ที่อยู่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะค่าส่งน้องคิดเป็นแบบเหมาจ่ายให้ตอนนี้น้องยังให้ราคาเดิมสำหรับค่าจัดส่งเนาะอยู่ที่60 บาทเท่านั้นไม่ได้บวกเพิ่มทั้งแบบโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะคะน้องแบกรับค่าส่งให้พี่ๆอยู่เหมือนเดิมนะยังไม่มีการปรับเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะคะยังเรียกเก็บค่าส่งเท่านี้อยู่เนาะ สนใจต้นไหนก็จดชื่อแล้วโทรสั่งซื้อได้เลยวันนี้ปล่อยให้หลักสิบเหมือนเดิมนะคะน้องปล่อยให้หลักสิบเหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็ปิ่นปทุมเนี่ยน้องจะบอกว่า เหลือไม่กี่กระถางและเป็นชุดหลังแล้วนะคะส่วนใหญ่ที่พี่ๆเห็นเนี่ยมันจะเป็นใบยาวทรงป้อมนะคะสำหรับ ปิ่นปทุมแต่ของน้องจะเป็นตัวยาวแบบนี้เห็นไหม ยาวเรียวแบบนี้เลยนะคะตรงปกแม่มากนะคะแล้วก็ป้ายสวยเลยต้นที่จะแบ่งนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะเนี่ยเห็นปะเนี่ยพี่ๆดูเห็นปะเนี่ยปิ่นปทุมของน้องจะเป็นแบบนี้นะใบยาวๆเรียวๆหยักๆแบบนี้เลยนะคะพื้นเขียวป้ายแดงสวยมากยิ่งจับทำฟอร์มกอยิ่งสวยนะคะยิ่งถ้าจับทำฟอร์มกอยิ่งสวยเลยไปเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีอะไรมาแบ่งปันบ้างรับรองว่าราคาโดนใจแน่นอนนะคะ มาเลยค่ะน้องขออนุญาตเปิดที่ต้นนี้ก่อนเพราะว่าอยู่ใกล้มือสุดนะคะอันนี้เป็นซับพนม ซับพนมมี1 2 3นะคะเนี่ยไซส์ประมาณนี้เลยนะคะให้พี่ๆดู ซับพนม ซับพนมเดี๋ยวน้องขึ้นรูปให้นะคะ อันนี้น้องจะบอกว่าซับพนมอะ ตอนโตนะสะโพกจะกว้างกว้างมากเลยนะพี่ๆนะเดี๋ยวขึ้นรูปไปแล้วก็อธิบายไปพร้อมๆกันสะโพกจะกว้างแล้วก็ปลายใบจะแหลมนะคะสะโพกจะอ้วนๆแล้วก็ปลายใบค่อยๆแหลมออกมานะคะ อันนี้คือซับพนมแล้วก็กระดูกเป็นไม้กระดูกนะคะ เป็นไม้กระดูกด้วย วันนี้น้องมีแบบประมาณ 3-4 กระถางได้แหละไซส์ประมาณนี้เลยวันนี้ให้ราคาพิเศษนะคะสำหรับคลิปนี้คลิปเดียวปกติน้องแบ่งให้ต้นละ100 บาทวันนี้ อันนี้ไม่สวยเลยอะ
มันไม่สวยต้องแบ่ง
ไม่สวยไม่เอา ยังไม่แบ่ง เดี๋ยวให้มันโตกว่านั้นก่อน อ่ะแบ่งให้สองกระถางแล้วก็ตู้นู้นน่าจะมีอีกนะคะเอาไปกระถางละ แฟนให้ขาย80น้องไม่ขายน้องขาย70นะคะ น้องให้70 บาทค่ะซับพนมพี่ๆสวยมาก มีแบ่งให้สองกระถางก่อนสำหรับตู้นี้แต่ว่าเดี๋ยวไปดูตู้นู้นให้ถ้าเจอเดี๋ยวก็จะบอกอีกนะคะเนี่ยฟอร์มกำลังสวยๆนะคะ เอาไปกระถางละ70ต้นนี้เป็นนายทองเหม็นค่ะนายทองเหม็นอันนี้มี2ต้นในกระถาง น่าจะมีหัวติดแล้วเพราะว่าน่าจะยุบแล้วก็งอกขึ้นมาใหม่ น้องให้60ค่ะมี2ต้นในกระถางนะคะนายทองเหม็นตับวีรชนนะคะสวยมากเนี่ยพี่ๆใบตะมุตะมีน่ารักนะคะแล้วก็ จะบอกว่า ยักษ์ตีพัด คลิปที่แล้วมีหลายๆท่านยังไม่ได้สั่งไปอ่ะแล้วก็จะมีพี่อยู่คนหนึ่งสั่งไปแล้วนะคะ เนี่ยน้องจะบอกว่ายักษ์ตีพัดอ่ะพี่ๆถ้าเก็บได้เก็บนะ เขามีลูกเล่นเยอะนะพี่ๆคือรูปอ่ะต้นแม่น้องเคยถ้าคลิปกับ
แม่มันล้มไป
น้องล้มต้นแม่ไปแล้วก็เลยไม่มีต้นจริงให้ดูนะคะ คือก็เลยต้องเอารูปภาพมาให้ดูก่อน
แล้วชุดนี้ก็เหลือไม่กี่ต้น
ทีนี้พอรูปภาพอ่ะพี่ๆอ่ะจะเห็นสีไม่ค่อยชัดพอเป็นรูปภาพก็จะเห็นสีไม่ชัดว่าสีจริงๆจะเป็นแบบไหน มันจะกัดขาวพื้นขาวแล้วก็ไล่สีออกชมพูละเลื่อพร้อมกับมีหูใต้ใบ
เป็นขาวพื้นขาวเต็มเลย ชมพูเลย
คือรูปอ่ะมันจะไม่ค่อยชัดพี่ๆถ้าดูที่รูปอ่ะใช่เห็นปะเนี่ยมันพื้นมันจะเริ่มขาวละ
แต่มันพื้น เริ่มขาวแล้ว กระดูกมันเริ่มจากขาวแล้วเห็นไหม
แล้วก็ทรงใบอ่ะ จะเป็นใบยาว
มันเป็นไม้คล้ายๆไม้กระดูก
ใบยาวสะโพกกว้างๆชมพูระเรื่อพื้นขาวชมพูระเรื่อแล้วก็มีหูใต้ใบเยอะมาก
กระดูก มันตรงมันจะชมพูตรงกระดูกนะไล่ออกไป
ใช่ใช่
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยใบนี้เริ่มมาแล้วนี่เนี่ยใบนี้เริ่มมาแล้วมันกัดสีแล้ว
ชมพูกระดูกใช่ เนี่ยเห็นปะ เนี่ยพี่ๆสังเกตดูเนี่ย
ตรงกระดูก
แล้วก็มีหูใต้ใบด้วยน้องจะบอกว่ายักษ์ตีพัดสวยแล้วก็หายาก
สวยนะ ใบเขายกเห็นไหมเนี่ยทรงใบเขาเป็นใบยก
ตีพัดเมื่อคราวที่แล้วให้ไปเท่าไหร่ จำไม่ได้
แต่ไม้ไม่ค่อยมีในตลาดแล้วตัวเนี้ย
ไม้ไม่ค่อยมีจำนวนในตลาด
ตอนเป็นไม้เก็บใหม่เลย ไม่ค่อยมี
จำไม่ได้แหละว่าให้ไปเท่าไหร่
เออ ใช่
งั้น เอาราคาคลิปนี้เลยแล้วกันนะเท่าไหร่
80 บาทนะ
ไม่น่าจะถึงป่ะไม่น่าจะใช่ไหม น้องให้70แล้วกันน้องไม่รู้ว่าให้ไปเท่าไหร่ อ่ะน้องให้ไป70นะคะ มีอยู่เหลือแค่3กระถางแล้วแหละ3หรือ4น้องไม่แน่ใจประมาณเนี้ยมายักษ์ตีพัดแต่น้องบอกเลยว่าถ้าเก็บได้เก็บนะคะพี่ๆเพราะว่ามันเป็นยักษ์
ไม่เสียใจเลยตัวนี้
ที่เขาจด
สวย
เพิ่งจดชื่อแล้วมันจำนวนยังน้อยนะคะจำนวนยังน้อยเลยบอกได้เลยค่ะเนี่ย มีไม่กี่คนหรอกที่มี แล้วสวยโตมานี่สวย confirm น้องบอกเลยว่าโตมาสวยแน่นอนนะคะเนี่ยมีอยู่อันนี้อีกกระถางหนึ่ง เนี่ยมีประมาณนี้เหลือแค่นี้แล้วแหละนะคะแล้วก็อันนี้เป็น พญายมราชพญายมราชนี่กระดูกขึ้นมาก่อนเลยแล้วเดี๋ยวสีจะสวยมากใบใหญ่มากด้วยอันนี้ทำฟอร์มกอสวย
ลักษณะบางคนมันก็บอกว่าจะคล้ายๆกุมภกันแต่จริงๆไม่ใช่
ไม่ใช่คนละเรื่องกันเลยใช
ทรงใบสะโพก่เขาขนาดของเขาอะไรเลี้ยงเต็มฟอร์มนี่คนละอย่างกันเลย
คนละเรื่องกันเลยพี่นะคะพญายมราชนะคะอันนี้ก็หายากเหมือนกัน
กระดูกแค่ไอตัวก้านก็ไม่เหมือนกันละก้านสี
ใช่อันนี้น้องให้ 50พญายมราชน้องให้50ทศคีรีธร50
คนละสี
บาทเหมือนกันนะคะพี่ๆไอ้เธอหยิบให้เราหน่อย
ต้นนี้สวย ต้นนี้มันจะเป็นสองต้นมั้งเนี่ย สองต้นอันนี้สองต้น
สองต้นอีกต้นน้อย
ใช่มีต้นจิ๋วต้นน้อย
ไม่เป็นไรให้ไป50ทศคีรีธรมี2กระถางเท่านั้นนะคะเดี๋ยวขึ้นรูปให้นะคะ50 บาทไม้กัดสีอะซื้อเหอะ
ไม่จะรับเลย
ไม้กัดสีซื้อเหอะพี่ๆสวยโตมาสวยนะคะกิมิทาเทวี50ค่ะอันนี้โตกว่าเพื่อนเนี่ยกัดสีแล้วด้วยนะคะกิมิทาเทวี50
สีเลย
บาท
มีอยู่สองกระถาง
มี2 กระถางนะอันนี้1 แล้วก็นี่2นะคะ50
หมดแล้ว จะหมดแล้วแหละกินวิทา
มันใกล้จะหมดแล้วแหละ
มันจะมีชุดหลังมันจะมีขึ้นมาหน่อยมั้ง
น้องเก็บแบบว่าอันไหนโตก็เริ่มแบ่งออกไปมันก็จะหมดไว้ อันนี้พี่ๆไม่ต้องตกใจนะไม่ใช่ว่าน้องเลี้ยงยากนะ
ร้อนช่วงมันร้อนอ่ะ
มันร้อนนะคะ แล้วเรายังไม่ได้เคลียร์ออกพอร้อนน้องช่วงที่มันจริงๆอ่ะมันตุยเย่ตั้งแต่ตอนที่เพิ่งงอกมาใหม่ๆแล้วแหละแต่เราไม่ได้เคลียร์ออกเฉยๆ
น้ำมันยุบ ไม่เคลียร์ออกกระถาง
ไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะดูดิขนาดสวนเขายังเลี้ยงไม่โตเลยไม่ใช่นะคะใจเย็น
ไม่ได้เปลี่ยนกระถางออก
<laughs> ไม่ได้ดึงกระถางออกเนี่ยเหตุผลที่น้องไม่ดึงเพราะว่าเนี่ยพี่ๆดู
มันแตกขึ้นมาใหม่ได้
เห็นปะมันแตกขึ้นมาใหม่ได้มันมีโอกาสที่จะแตกขึ้นมาใหม่ได้
มันฟื้นคืนชีพได้
แต่ถ้าเกิดว่าชุดนี้หมดไปแล้วมันยังไม่งอกอีกน้องก็จะต้องเคลียร์กระถางออกเนี่ยเห็นไหมพี่ๆเนี่ยปลูกพร้อมกัน เนี่ยเห็นปะ
โตช้ากว่า
เนี่ยปลูกพร้อมกันเนี่ยแต่อันเนี้ยด้วยความที่เนี่ยมันจะเป็นสภาพเนี้ย คือมันไม่งอก
เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวโผล่
แต่น้องไม่ทิ้งไงน้องก็เติมน้ำเติมน้ำตลอดนะคะมันก็ได้น้ำได้น้ำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็กลับมาน้องก็เลยไม่ทิ้ง
มันกลับมาได้
ไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวต้องโอ้โหดูสิขนาดสวนเขายังเลี้ยงไม่รอดเลยไม่ใช่พี่ๆอย่าตกใจนะ
บอลมันตายยาก บอลมันตายยากจะตาย
มันตายยากค่ะแล้วก็อันนี้เป็นมนต์ลับแลนี่มนต์ลับแลต้นใหญ่มากเธอมาให้ดูใกล้ๆน้อง
เดี๋ยวกัดสีสวยเดี๋ยวจะรู้
นี่
มนต์ลับแลเนี่ยตัว
อึดถึกทนมากนะ
แต่ใบเขาจะเงาเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวต่อไปพอกัดสีใบมันจะสวย
ใช่ แต่มองข้ามกันได้ยังไงอะมนต์ลับแลอะพี่ๆแล้วใบยาวมากเลยนะไม้กระดูกแล้วใบยาว อันนี้สวยน้องเชียร์นะคะ ถ้าเต็มฟอร์มมานี่สวยจริงๆนะคะ เนี่ยเอาไปที่เท่าไหร่นะ50แล้วกัน ขายถูกมาก <laughs> อ่ะไปเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันค่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันว่ามีอะไรบ้างอะไรคะ
นี่ไง ทองกีบมา
ฟอร์มไม่ค่อยสวย ฟอร์มไม่ค่อยสวยน้องเลยไม่
เนี่ยตัวนี้ก็ได้ นี่สองต้น
ก็ได้อ่ะ50 2หรือ3ต้น
สองต้นทองกีบมาแล้วใส่สองต้น
อ่ะเท้าทองกีบม้า2ต้นในกระถาง50อันนี้ก็สวยเหมือนกันแล้วก็หายาก
ทองกีบมา
อ่ะไหนๆอยู่มุมนี้มุมนี้ <laughs> อยู่หลุมนี้แล้วอะไรนะเธอ
เนี่ยไอ้
อันนี้แสงทองคำ80เหมือนเดิมให้ราคาเดิม
นั่นน่ะ ใบนี้สวยใครมาก่อนได้ก่อนเลย
นี่ ใบนี้ป้ายสวยเยอะมากแสงทองคำเดี๋ยวขึ้นรูปให้นะคะนี่เดี๋ยวน้องขึ้นรูปให้นี่เห็นปะสมชื่อไหมสมชื่อแสงทองคำปะ
สองใบ มันด่างสวยมาก
เดี๋ยวน้องขึ้นรูปต้นแม่ให้นะคะ
ดูใบอื่นมันไม่ออกเห็นไหมใบอื่นยังไม่ค่อยออกมาออกใบนี้
เฮ้ยออกเธอนี่ดูเธอเห็นป่ะ
มันกระด่างกระจายแต่ว่าใบนี้มันเปิดด่าง
อ่ะมันด่างกระจายไงเพราะว่ามันก็ชื่อสุดแสงทองคำ
มันเปิดด่างปึ้งขึ้นมาสวยเลย
80 2ต้น150เหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้นะคะอันนี้อะไรมหาอำนาจ
น่า
มหาอำนาจเดี๋ยวบอกก่อน ไอ้ต้นที่ปลูกอ่ะมาดูตรงนี้ก็ได้เนี่ยต้นที่ปลูกลงปลูกจะอยู่แค่นี้แต่ว่าอันนี้คือเป็นเขี้ยว ไม่ใช่ไหมมันเป็นหน่อเป็นเขี้ยวอ่ะหน่อเขี้ยวอ่ะ
เคี่ยวไปเคี่ยว มาแล้วมาปลูก
แล้วก็เอามาลงกระถาง แต่หน้าเข้มมาแล้วมหาอำนาจ เดี๋ยวขึ้นรูปให้
ไว้เดี๋ยว
อันนี้ก็น่าเก็บนะคะไม้ดุไม้ดำ สวยมากให้เท่าไหร่70ได้ไหม เอาไปเถอะ <laughs> เอาไป70ค่ะพี่ๆเป็นไม้เขี้ยวนะมันก็จะโตไวก่อนเห็นปะ
โป
เนี่ยอันนี้คือเมื่อตอนผ่าใช่ไหมแล้วอันนี้เพิ่งงอกก็มาลงปลูกอะไรเนี่ยเป็นเขี้ยวมันก็จะโตกว่าน้องหน่อยนะคะ
ร
สวยฟอร์มสวยพี่ๆเอาเหอะ70มีต้นเดียวมีต้นเดียวนะคะใครไวใครได้มีต้นเดียวเธอหยิบปิ่นปทุมให้น้องหน่อย มี2กระถาง
น่ารักมาก
ปิ่นน่ารักมาก50ค่ะเห็นปะ
ไอแต่อันนู้นน่าโหดนะ
อ่ะมา
ไอตัวนี้
เหลือ 2กระถาง
สองสามกระถาง
3กระถางสุดท้ายจริงๆที่เหลือรอชุดอื่นรอชุดหลังเนี่ยเห็นปะ
ชุดอื่นเหมือนจะเพิ่งจะโตลงผม มาป้ายสวยนะ
ปลายสวยมาก50ค่ะพี่ๆปิ่นปทุมให้50ใบยาวนะของน้องเป็นใบยาวนะคะย้ำอีกรอบหนึ่งเป็นทรงใบยาว
แม่นี้แต่ลูกสวยมากเลย อันนี้ยาวแต่สั้นนะ
อ่ะ
คุณนะ
เธอเราไม่ไปฝั่งนู้นแล้วเธอหยิบ <laughs> พี่คุณทองให้หน่อย
เนี่ยเพื่อไปขายคุกคุณ
อ่ะหยิบพี่คุณทองให้เราก่อน
เราต้องให้เราหอบไปไกลขนาดนั้น พี่คุณทองกาสีแล้วนะ
พี่คุณทองเนี่ยป้าเนี่ยกลับไปอยู่เนี่ยพี่คุณทองนะคะนี่ปะ
กาบยังอยู่เลยเห็นไหม เป็นไม้กินเป็นไม้แข้งไม้แข้ง
ไม้แข้งเนี่ยยังอยู่ครบ กระถางสี่แหละแต่ว่าต้นโตแล้วนะ50ค่ะพี่คุณทองเห็นปะออกสีแล้วนะถ้ากัดสีสวยมากพี่คุณทองกัดสีสวยมาก มีกี่กระถางพี่คุณทอง
คุณทองมีสองเอง
พี่คุณทองมีแบ่งได้2 ค่ะ
เอาไปผ่าตอนแรกนึกว่าเป็นที่เพศที่ไหนได้
เธอก็ไม่ดูอะไรเลย
ต้นนี้ มันต้นมันยุบ ผ่าลมแม่มันไม่รู้ตัวต้นอะไร
<laughs> เทพโสธรมาค่ะ เทพโสธรมาค่ะ
มันคือให้เราทำอะไรขนาดนี้วะ
เราเธอก้มได้เราเธอก้มได้เราก็ให้เธอก้มนี่เทพโสธรสวยไหมหวานมากพี่ๆไม้หวานมากใบป้าบางกาบชมพูหวานน่ารักเป็นเหมือนกึ่งใบกลมอะ
ไม่แรงหนูนะ แต่ไม้สวยนะไม้ชมพู
เนาะเทพโสธรเนาะ ออกจะเป็นกาบใบกลมนะคะ
แข้งกาบเขาไม่หลุดนะดูกาบเขานั่นนะ
เนี่ยปลาดูแข้งดูกาบเนี่ยเห็นปะอยู่ครบ
กาบเขาสวย
50เหมือนกันเทพโสธรนี่มีสวยๆอะได้กระถางเดียวแหละอันอื่นยังไม่งาม
มันโตช้านะมันเป็นอย่างนั้นนะ
อันอื่นยังไม่งามน้องให้กระถางเดียวไป 50
ไอ้นี่ก็ยังไม่ชมพู
อันอื่นยังไม่แบ่ง
นมแม่นั่นแหละ
นี่แล้วก็เดี๋ยวเธอจะพลาดต้นนี้ไม่ได้ หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะคะ พี่ๆเก็บหนุมานนี่ห้ามพลาด
ต้นนี้ใบมัน ใบใหม่มาดูมันเป็นอย่างนี้
เป็นไหมเหรอ
มันไหม้น้ำน่าจะหยดใส่พอดีนะ
น้ำน่าจะหยด อ่ะ น้องคัดให้ ได้ต้นเดียวแหละนี่ก็คือต้นนี้
นั่นแหละใบยอดด้วยนะ
50ใช่ เอาไป50นะคะสำหรับหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน
ดูตำหนิก่อน ดูตำหนิกันก่อนนะอย่าว่ากันนะ
ดูตำหนิกันก่อนนะเธอดูใบใหม่มาให้ลูกค้าดูใบใหม่เลยเห็นปะ
ต้นเนี้ย ใบใหม่มันไหม้เองนะ
มันมีตำหนินิดเดียวแต่ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้นะคะไม้ยังโตได้ปกติ
น้ำน่าจะหยด จริงๆเด็ดทิ้งไปเลยเด็ดทิ้งแล้วเดี๋ยวมันแตกแทงส่วนขึ้นมาเลย
ใช่ เดี๋ยวถ้าเด็ดทิ้งเดี๋ยวมันก็แตกใหม่
แทงส่วนขึ้นมาเลย
ใช่ให้ไป50นะคะหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน ไปดูตู้นู้นต่อนะคะแวะมาตู้นี้นิดนึงเพราะว่าต้นนี้ไซส์พอได้แล้วเท้าไกลลาดถ้ายังไงแนะนำให้ไปไล่ดูคลิปเก่าน้องอีกทีหนึ่ง ตอนโตใบเงาสวยมากจะเป็นแดงเข้มเห็นปะ
นี่ก็ใบเงาแล้วเนี่ย เด็กๆก็เงาแล้วเห็นไหม
เด็กๆก็เริ่มมาแล้วจะเป็นแดงเข้มนะคะแล้วก็กระดูกนูนๆ
มีเม็ด กระจายกระจาย
มีเม็ดกระจายเต็มใบแต่ว่าเม็ดจมนะคะแล้วก็จะแดงเต็มใบแล้วใบนี่คือเงาวับเลยเงาแบบไม่ต้องทำอะไรเลยอะค่ะพี่ๆน้องให้50ไปหาเหอะ
ใบเงา
ไม่มีจริงๆน้องให้เลยให้พี่ๆหาดูได้เลย มีน้อยมากเท้าไก่ราดนะคะใบยาวแดงเข้ม
ใบต้องเงานะถ้าไม่เงาไม่ใช่
แล้วใบต้องเงานะถ้าเป็นเท้าไก่ราดจริงๆต้องเงามากแล้วก็กระดูกแบบจะขึ้นเป็นลอนๆเลยคือตอนนี้ที่พูดอะคือหาต้นแม่ไม่เจอ <laughs> หาแม่ไม่เจอนะคะก็เลยต้องอธิบายตามที่เราเคยแบ่งให้ลูกค้าไปนะคะต้นแม่เนี่ยต้นแม่เคยให้ดูตัวอย่างไปแล้วก็แบ่งต้นหน่อว่าแค่หน่อแบ่งไปหลายต้นแล้วนะคะไปย้อนดูคลิปได้ไล่ๆหาดูนะคะ คือเท้าไกลล่าเนี่ยสวยจริงๆเอาไป50นะคะ อ่ะตู้นี้ต้นอื่นยังแบ่งไม่ได้ไปต่อค่ะ <laughs> ไปต่อที่ตู้นู้นกัน อันนี้มันก็เหลือไม่เยอะแล้วเนาะนี่เธอไปเอาเกอิชาให้เราหน่อยดิ เกอิชานอกตู้ให้ลูกค้าไปเลย คือด่างกำลังสวยเลย สวยมากอ่ะเกอิชานอกตู้อ่ะเธอ ใช่อันนี้นอกตู้ของจริงคือยุบแล้วงอกใหม่เอาไปลุ้นหัวกัน จิ๋วแต่แจ๋วอะ ประมาณจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ อันนี้อะไรอะสายพระเนตรอ๋อตะมุตะมีมากไหมคุณ อ่ะเอานี่ก่อน อันนี้เป็นอวตารสถิตนะคะไม่ใช่ยักษ์นะคะพี่ๆชื่อนี้ อวตารสถิตเป็นชื่อ หนึ่งในตับฉลองพระนครนะคะอวตารสถิต50 บาทค่ะ ตับฉลองพระนครจะมี14ต้นด้วยกันนะคะ ของน้องน่าจะมีประมาณสัก5ต้นได้นะถ้าจำไม่ผิด 5-6 ต้น แต่แบ่งไปหลายชุดละนะคะก็จะเหลือไม่มากนะคะเนี่ย เดี๋ยวต้นสุดท้ายนะอวตารสถิตเอาไป50ถ้าพี่ๆแบบว่าเก็บ เป็นตับอะไรเงี้ย ก็ได้นะคะ ไปต่อนี่ไงพี่กุณทองเนี่ยพี่กุณทองได้อีกกระถางหนึ่งนะ พี่กุณทองได้อีกหนึ่งกระถางนะคะนี่ก็เริ่มเอาสีแล้วเหมือนกันเห็นปะ เดี๋ยวต้องดูป้ายก่อนเธอ
ไม่แต่ใบมาลายสวยมากเลย
อันนี้ฟันติดป้ายผิด
ไม่เราผ่าผิดต้นไง
ผ่าผิดต้น
ปัก ผ่าผิดต้น
ก็เลยปักผิดต้นนะคะ
จะดูป้ายไม่ได้
ไปดูป้ายไม่ได้เดี๋ยวแก้ให้ค่ะอันนี้เป็นพิกุลทองนะนี่ก็เริ่มออกสีแล้วเหมือนกัน
นี่นอกตู้
โอ้นี่มาทางนี้เธอหยิบมาทางนี้ค่ะเราจะได้ไม่ต้องรอดนี่ เกอิชา
ใบนั้นจะทิ้งแล้วนะ
นอกตู้นะคะแต่ว่าใบนี้จะทิ้งใบขอคนรับได้นะคะแต่น้องสวยมากอันนี้น้องมาอย่างนี้เกอิชามีกระถางเดียวเหรอคะ
ที่สวยจะมีกระถางเดียวตรงนี้
ที่สวยมีกระถางนี้
ใช่
70เอาไปสวยมากแล้วน้องจะบอกว่า ไปลุ้นหัวนะ
แข็งแกร่งมาก
แข็งแกร่งมากน้องอยู่นอกตู้
มันยุบไปแล้วรอบนึง
ยุบไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ได้นี่ไม่ธรรมดา
แล้วหัวที่ไม่ใหญ่หรอกก็มันเป็นไม้
หัวไม่ใหญ่หรอกไม้กระถางสี่แต่คือความแข็งแกร่งนี่น้องให้แล้วด่างสวยมาก
ตู้
แล้วทนแล้วถึกนะคะแต่ใบนี้อาจจะทิ้งใบระหว่างขนส่งขอคนเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้นะคะน้องให้
ต้นนี้สวยต้นนี้สวย
70สวยจริงบอกเลยเนี่ย
นอกตู้
ไม่เอายังไงอะ สวยมาก70 บาทนะคะ อันนี้หงดรุณ หงดรุณมีกี่ต้นต้นสองต้น
สองต้นรู้สองยอดใช่ไหมมันมีสองยอดก็มีสองต้น
น้องดูก่อน ใช่มีสองยอดเห็นปะ พี่เห็นไหมมันมีสองยอดนะคะ หงดรุณเริ่มออกสีแล้วแล้วหงดรุณเป็นไม้ใบยาวที่กัดสีสวยมากนะคะออกชมพู น้องทำฟอร์มกอให้แล้วสองต้นน้องขอ60นะคะมีกระถางเดียวค่ะกระถางสุดท้ายของสวนและ รอชุดต่อไปได้เลยนะคะถ้าอยากได้นะถ้ารอบนี้ไม่เอาก็รอชุดต่อไปนะคะ ไปต่อมีอะไรอีก ที่พอแบ่งได้ เพราะว่ามันตะมุตะมิรักเกินนะคะ อันนั้นน่าจะเป็นนางกิรินีนะคะ นางกิรินี50อ่ะบัลลังก์ทองบัลลังก์ทองเดี๋ยวน้องขึ้นกระถางใหญ่ดีกว่า น่าจะได้ลุ้นกันมากกว่านี้นะคะ เพราะว่ากระถางเล็กดูพี่ๆแบบว่า มันจะมูตามิอะไรอย่างงี้ <laughs> นะอ่ะกิรินีนี่สวยนะคะกระสีแล้วนี่เห็นไหมน้องซูมให้ดู ชมพูสวยมาก50 บาทค่ะ วันนี้น่าจะมีประมาณนี้นะคะพี่ๆแสงทองคำยังเหมือนเดิมนะน้องให้ที่2กระถาง150นะคะ กระถางเดียว80 2กระถาง150ไปเลย แสงทองคำก็เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ นะถ้าเก็บได้ก็รีบเก็บเนาะนะคะชื่นชอบต้นไหนเหมือนเดิมนะคะพี่ๆให้จดชื่อแล้วก็ โทรสั่งซื้อได้เลยนะคะที่เบอร์098ค่ะ2650905นะโทรได้ add ไลน์ได้ค่ะหรือจะสแกน QR code ที่หน้าจอก็ได้เหมือนกันนะคะ คือยังพอมีแบ่งแบบ มีมาเรื่อยๆนะคะ เรียกว่ามีแบ่งให้เรื่อยๆแล้วกันเหล็กน้ำพีใกล้แล้วนะอยู่มุมนู้นไกลๆนะคะเห็นใบดำๆมุมนู้นนะก็น่าจะอีกสักประมาณ อาทิตย์2อาทิตย์ตอนนี้น้องจะมาได้ประมาณอาทิตย์ละครั้ง เพราะว่า
ไม้มันโตไม่ทัน
ไม้มันโตไม่ทันใจ
มันร้อนแล้วมันโตไม่ทันโตช้าไปหน่อย
ใช่ แต่ก็พยายาม
บางทีมันเป็น มันจะชะงักไปแป๊บนึงมัน
มันจะงับไปแป๊บหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะคะมันก็จะดีขึ้นแหละเริ่มจะดีขึ้นแล้วล่ะ
อากาศมันดีแล้วไงเพราะฝนตกอากาศดีแล้ว
ใช่ใช่อากาศเริ่มดีขึ้นแล้วน้องก็พยายามประคบประหงมน้องอยู่นะคะแต่ถ้าพ้นช่วงนี้ไปนะพี่ๆบอนจะสีจะสวยมาก
มันก็โตแล้ว บอนสีจะสวยมาก ถ้าใครซื้อช่วงนี้เดี๋ยวบอนสีก็โต
ใช่ บอนสีจะสวยมากน้องบอกเลย
ตัวช่วงสวยพอดีเลย
คือน้องก็ทำไว้ประมาณเกือบ10ตู้ได้แล้วล่ะไม้เล็กนะคะเนี่ยไม้ไซส์เนี้ยประมาณ10ตู้ได้ถ้าหน้าฝนนี่คือแบบว่าพี่ๆได้ไม้สวยราคาถูกๆแบบเยอะมากหลากหลายสายพันธุ์น้องบอกเลยว่าให้รอนะคะรอได้เลยแล้วจะแบบโอ้ยตื่นตาตื่นใจ
ชุดหลังก็ด่าง ชุดหลังมันด่างสวยนะ
ชุดหลังก็ด่างสวยเหมือนกันแสงทองคำนะคะชื่นชอบต้นไหนอย่าลืมนะคะพี่ๆจดชื่อแล้วก็โทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ
อะไรนะ
อันนั้นต้นกระถางนั้นนะใบดกๆก็เธอดูให้เราหน่อยเผื่อได้ ใบเยอะดี อะไรอะคะ
เท้าสัตลุง
อ๋อนั้นสัตลูมี2ต้นป่ะ
ใช่รอ
มี 2ต้น50เท้าสัตลูมีใครพลาดไปยังไม่ได้
ใครอยากได้ตอนที่มันกัดสีสวยนะ
คราวที่แล้วใครยังไม่ได้2ต้นใช่ไหม
สองต้น อันนี้ปลูกสองต้นมีสองยอดเห็นไหม
อ่ะ อ่ะ คราวที่แล้วใครยังไม่ได้น้องให้50เท้าสัตลุง เหลือได้อีกกระถางเดียวนะมันจะมีบางคนยังไม่ได้ไปคราวที่แล้วอ่ะคราวก่อนนู้น เข้าก่อนโน้นนะคะ ลาพี่ๆไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะนะคะอย่าลืมนะคะชื่นชอบต้นไหนก็จดชื่อโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะนะฝากไว้ด้วยนะคะกับเขยสุพรรณ Channel นะจ๊ะไม่ได้หนีหายไปไหนเนาะอ้อดินกลับมาส่งได้แล้วนะคะดินนะคะดินหมักใบก้ามปูนะคะดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติ หมักใบก้ามปูดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติค่ะจำหน่ายเป็นเซตนะคะเซตละ5กิโลกรัมโดยประมาณนะคะถ้าพี่ๆโอนเงินจะอยู่ที่150บาทถ้าเก็บปลายทางจะอยู่ที่เซตละ170บาทนะคะน้องให้ไปเป็นถุงเลยนะคะถุงละ1เซตก็คือ5กิโลกรัมโดยประมาณจะส่งแบบนั้นเลยนะคะแพ็คส่งให้ส่งด่วนไปรษณีย์ไทยทั้งหมดทั้งดินทั้งบอนสีนะคะ นะแต่ส่งแยกกันเท่านั้นเองแยกบิลให้นะอันนี้คือมีพร้อมจำหน่ายละ พร้อมลุยแล้วนะคะสนใจก็สั่งน้องมาได้เลยนะคะสำหรับดินนะคะพี่ๆแล้วก็เนี่ยเหมือนเดิมเนี่ยเห็นป่ะน้องให้ดูเนี่ยลงปลูกไปตอนช่วงอากาศร้อนๆนะ อันมันก็จะมีผู้รอดชีวิต survivor มาไม่เยอะหรอก
มันแตกใหม่ได้นะบางต้นมันก็แตกใหม่ได้
แต่มันแตกใหม่ได้คือน้องไม่ทิ้งน้องบอกเลยว่าน้องไม่ทิ้งนะคะ
ต้องรอหน่อยต้องรอหน่อย
มันงอก
ทีช้าหน่อย
ใช่อย่าให้ขาดน้ำบอนสีห้ามขาดน้ำจะนอกตู้ในตู้ก็แล้วแต่ห้ามขาดน้ำถ้าร้อนด้วยขาดน้ำด้วยความบรรลัยจะบังเกิดขึ้นทันทีค่ะพี่ๆนะยังไงก็คือหล่อน้ำทิ้งไว้
มันชุดมันหน่อย
กระถางไหนก็แล้วแต่ที่มีความรู้สึกว่ามันทำไมมันยุบเดี๋ยวยุบเดี๋ยวตายเดี๋ยวยุบเดี๋ยวตายหล่อน้ำไว้ค่ะอย่าทิ้งเดี๋ยวก็กลับมานะคะพี่ๆบอนสีตายยากสุดแล้วเป็นต้นไม้ที่สวยมีหลากหลายสีในใบเดียวกันนะคะ เราแทบจะไม่เคยเห็นไม้ที่อะไรที่ออกใบสีชมพูสีเหลือง สีส้ม
สารพัดสีอะ
นอกจากบอนสีอะพี่ๆมันไม่มีไม้ไหนที่จะแบบว่าจะออกสีได้ขนาดนี้นะอัศจรรย์ที่สุดแล้วสำหรับบอนสีสำหรับน้องนะที่เลี้ยงต้นไม้มา
ไม่มี มันมี ไม้อื่นก็มีไม้ด่างก็มีนะแต่ว่าบางทีมันเราผ่าไปแล้วมันไม่ได้โผล่
ใช่ นี่ อะวันนี้คุยยาวหน่อยอะ สามีก็ขยันคุยเหลือเกินเห็นปะนี่ไม้ด่าง ลงปลูกไปแล้วแหละแต่ไม่รู้ว่ารอดไหม <laughs> ไม่รู้ว่ารอดไหม
อันนี้มันลูกไม้เนี่ยเราผ่า
สวยไหมสวยนะน้องให้ดูเห็นปะ
โอเคครับ
ความสวย โอ้โหเธอ ช้ำน้ำ <laughs> เยอะมาก
ละลายยับใช่มันร้อนไงช่วงมันร้อน
ละลายยับเลย
ช่วงมันร้อนเดี๋ยวมันก็ฟื้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูต้นสวยๆไปละกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่ๆมันอาลาของจริงละ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขยสุพรรณ Channel ไว้ด้วยนะคะอย่าลืมนะชอบต้นไหนก็จดชื่อโทรสั่งซื้อกับน้องได้เลยนะคะง่ายๆยกหูโทรศัพท์โทรสั่งซื้อได้เลยจ้ะไม่ต้องยุ่งยากนะคะ นะยกหูโทรได้เลยนะจ๊ะ 098-2650905 ค่าส่งหมอใจ60
คอยดู
บาทเท่านั้นไม่บวกเพิ่มค่ะนะคะ ไปจริงๆละมีความสุขสนุกกับการเลี้ยงบอนสีทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ